งานตลาดอาริยะปีใหม่สงกรานต์ 2555 ณ หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 เมษายน 2555 ซึ่งตรงกับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย จึงนับเป็นปีแรกที่ชาวอโศกเลื่อนการจัดงานตลาดอาริยะมาอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากในช่วงปลายปี 2554 ชาวอโศกได้ติดภารกิจในการไปซับขวัญผู้ประสบภัยน้ำท่วมใหญ่ในกทม.และปริมณฑล
วันแรกของงานตลาดอาริยะ 2555 คือวันที่ 12 เมษายน 2555 พ่อครูสมณโพธิลักษณ์ได้นำหมู่นักบวชออกบิณฑบาตในชุมชนตั้งแต่เช้าตรู่ จากนั้นพ่อครูได้แสดงธรรมเทศนาที่เวทีชาวบ้านหน้าห้องน้ำรูปกางเกงยีนเป็นการให้ธรรมโอสถ เวลา 8 นาฬิกาพิธีกรได้เชิญผู้ใหญ่บ้านบ้านราชธานีอโศกมากล่าวประวัติของงานตลาดอาริยะ และเชิญนายอำเภอวารินชำราบคุณเศรษฐกรทิพย์สุวรรณมากล่าวเปิดงานและตัดริบบิ้นเปิดงานตลาดอาริยะปี 2555
จากนั้นตลาดอาริยะปีใหม่ 2555 จึงได้เปิดให้บริการ ประชาชนที่มาร่วมงานปีนี้มีจำนวนไม่มาก เท่ากับปีก่อนๆ เนื่องจากเรางดจัดงานตลาดอาริยะที่บ้านราชไป2 ปี แต่ไปจัดตลาดอาริยะสัญจร กระจายหลายสถานที่แทน และประกอบกับเราเปลี่ยนวันเวลาการจัดงาน ประชาชนจึงอาจจะยังไม่ทราบข่าวการจัดงาน แต่ปริมาณคนที่มางานก็นับว่าเหมาะสมกับสถานที่จัดงาน ซึ่งปีนี้ได้ย้ายตลาดอาหารมาอยู่ที่เฮือนสวยหมด หรือโรงครัวกลางของบ้านราชนั่นเอง ส่วนตลาดสินค้านั้นได้ย้ายมาอยู่ในบริเวณอาคารบ้านเรือนของชาวชุมชนราชธานีอโศก เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บสินค้า และป้องกันการเปียกฝนได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย
มาจากคำกลาง มาจากที่เดียวกันหมดหรือเปล่าคะ
ที่เดียวกันค่ะข้างบนอโศกนี่แหละตำบล
อ๋อแสดงว่าเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ อยู่ใกล้ๆ ราชธานีอโศกนั่นเองค่ะ นั่นก็คือบ้านคำกลางค่ะ
มาปีนี้เขาจัดตามซุ้มบ้านก็ดูบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ เย็นสบายดีกว่าที่เคยจัดที่แล้วที่เคยจัดตาม ถนนนะคะแล้วก็ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรก็สินค้าก็ราคาถูกทุกอย่างค่ะ
มาจากเบญจลักษ์ค่ะ คิดว่าดีนะ เพราะว่าของทุกอย่างก็คือต่ำกว่าทุนอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดีค่ะดี ถ้าไปซื้อที่อื่นก็คงไม่ได้ค่ะ
แม้จำนวนคนซื้อจะไม่มากนัก สินค้าบางอย่างก็ได้หมดลงอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เช่น เตาอั้งโล่เป็นต้น เพราะเรานำสินค้าจำนวนไม่มากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆ สินค้าที่นำมาจำหน่ายล้วนคัดสรรสิ่งจำเป็นต่อชีวิต ทั้งอุปโภคบริโภค เน้นสินค้าสำหรับชาวบ้าน กลุ่มเกษตรกร ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ สินค้าทั้งหมดจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน เป็นบุญนิยมระดับ 3 ของชาวอโศก และพิเศษในปีนี้คือสินค้าชุมชนชาวอโศก มีนโยบายว่าจะพยายามลดราคาให้ต่ำกว่าทุนประมาณ 50% ปุ๋ยงอกงามซึ่งผลิตจากโรงปุ๋ยพลังชีวิต เป็นสินค้าจำเป็นสำหรับเกษตรกรที่เราเน้นผลิตให้มาก และให้ราคาถูกเพื่อช่วยเกษตรกรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ต้องอาศัยแรงบุญจากทุกฐานะที่มาร่วมกัน
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ เพราะไม่เคยคิดมาก่อนว่าสังคมไทยจะมีเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะส่วนใหญ่คนก็จะ คิดเรื่องเงินเป็นใหญ่ แต่มาที่เนี้ยจะเห็นของโอ้โหต้นไม้2 บาทต้นไม้ราคาบาทเดียว
บนเวทีธรรมชาติ พิธีกรและศิลปินชาวอโศกได้สร้างบรรยากาศคลึกคลื้นแบบมีสาระ ได้เสียสละ มีการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ด้วยการขึ้นมาแสดงเพื่อซื้อสินค้าอย่างละบาทเดียว หากขึ้นมาแสดงบนเวทีได้ วันแรกของงานจบลงด้วยการแสดงจากชุมชนต่างๆของชาวอโศก ที่เวทีชาวบ้าน เป็นสุนทรียศิลป์ที่ปรุงแต่งให้เกิดความผ่อนคลาย ได้สาระของชีวิต แต่ไม่จัดจ้านแบบโลกี ให้เพิ่มกิเลสแต่อย่างใด รวมทั้งมีศิลปินชาวพันธมิตรมาร่วมสร้างสีสันอีกด้วย
วันที่2ของงานเริ่มต้นวันปีใหม่ไทยด้วยการรับฟังธรรมะรับอรุณโดยพ่อครูสมณโพธิลักษณ์ได้อธิบายแนวคิด บุญนิยมที่มีรูปธรรมคือตลาดอาริยะ ให้เกิดความเข้าใจในรูปธรรมนามธรรมอย่างชัดเจน จากนั้นพ่อครูได้นำหมู่นักบวชออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ตามพุทธประเพณี ในส่วนของตลาดอาหารนั้นได้เปิดให้บริการอาหารมังสวิรัติแก่ผู้มาร่วมงานตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจำหน่ายในราคาเพียงจานละ 1 บาท เรียกว่าอิ่มท้องอิ่มบุญกับอาหารมังสวิรัติได้ในราคาถูกแสนถูกพ่อให้แม่ให้ต่างตั้งใจตระเตรียมอาหารกันอย่างสุดฝีมือ
ค่ะรู้สึกบรรยากาศดีแล้วก็เห็นญาติพี่น้องเขาได้ซื้อของถูกอะไรเงี้ยมีแบบเหมือนเห็นคนมีความสุขอะค่ะที่เขาได้กินอาหารราคาถูกกินอาหารราคา1 บาทแล้วก็เป็นอาหารมังสวิรัติด้วยชาวบ้านก็ได้กินอาหารแบบ ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไม่ได้กินอะไรแบบนี้เขามาเห็นว่ารสชาติอาหารมังสวิรัติอร่อยดีไงนี่ก็ไปกินมาแล้วค่ะ
ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ไข่มุกค่ะ เมนค่ะ เมพูครับ กระบวยครับ
ค่ะหนูกำลังทำอะไรอยู่คะ
ขายไอติมค่ะ
ค่ะขายไอติมขายไอติมแท่งละเท่าไหร่คะ
1 บาทค่ะ ไอติมค่ะไอติมค่ะละ1 บาทค่ะ
ประชาชนที่มารับบริการในช่วงเช้า ดูจะบางตากว่าเมื่อวันแรกของงาน ทำเอาพ่อให้แม่ให้ต้องทำใจที่อยากให้เพราะกลัวของจะเหลือ แต่ในช่วงสายก็ใจชื้นขึ้น เพราะพ่อแม่พี่น้องเริ่มทยอยกันมาจับจ่ายใช้สอยกันหนาตาขึ้น โดยเฉพาะไฮไลท์ของสินค้าในวันนี้คือ จักรยานมือสอง ซึ่งสั่งตรงลงเรือมาจากต่างประเทศ เดินทางมาถึงเมื่อคืนวานนี้จำนวน 1,100 คัน เจ้าหน้าที่ของตลาดต้องใช้เวลาในการประกอบรถจักรยานกันทั้งคืน เพื่อให้บริการแก่ผู้มาร่วมงานได้ทันเวลาตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไป
ในส่วนของเวทีชาวบ้านยังคงมีศิลปินชาวอโศกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้สาระบันเทิงกันอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้มีการประกวดนางงามตลาดอาริยะอีกด้วย โดยจะมีการประกวดเน้นประกวดในเรื่องคุณธรรมและความสามารถพิเศษ ไม่เน้นความสวยงามแบบโลกโลก แต่เน้นที่ความเป็นอาริยะ ตลาดสินค้าในหลายๆจุดนั้น สินค้าได้หมดลงอย่างรวดเร็ว เพราะลูกค้ามาซื้อจนพ่องไปหลายส่วนตั้งแต่วานนี้ แม้อากาศจะค่อนข้างร้อน แต่ผู้คนก็ยังหลั่งไหลกันมาเลือกซื้อสินค้า อย่างไม่ย่อท้อ เป็นกำลังใจให้กับพ่อให้แม่ให้ ได้ทำดีเสียสละต่อไปอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย
ค่ะมาจากวารินนะคะ มื้อนี้มาแล้วหูซึกจังไดแน่ค่ะ
จ้า อันมาได้ซื้อของถือคุณซึกว่า หลายอย่างค่ะ บักเสียมบักจกหยัง หลายอย่างอยู่ค่ะ
ค่ะ ของถูกบ่ค่ะแม่
ถือค่ะ
ค่ะอ๋อปีหน้ามาอีกบ่ค่ะ
ถือค่ะ ถือคนในห้างค่ะ ขามา
ดีใจที่ได้มาค่ะ
ค่ะ
ก็คนเยอะแยะนะคะ ก็เข้าคิวกันแล้วก็ได้ซื้อของที่จำเป็นทุกอย่างนะคะ มีของจำเป็นที่นี่ทุกอย่างนะคะจำเป็นที่ใช้ในครัวเรือนในชีวิตประจำวันค่ะ
เวทีภาคค่ำก็ยังดำเนินไปตามกำหนด สร้างสีสันสาระบันเทิงแบบนักปฏิบัติธรรม ไม่เน้นความสนุกสนานที่เกินเลย แต่คงความเป็นเอกลักษณ์ไทยที่มีความหลากหลายในวัฒนธรรมประเพณี และมีความเป็นหนึ่งเรื่องความรักในชาติพันธุ์ งานปีใหม่ตลาดอาริยะของชาวอโศก เป็นงานสอบไล่ของนักปฏิบัติธรรม ว่าจะสามารถเสียสละลดละกิเลสได้มากน้อยเท่าใด ยอดรวมของกำไรอาริยะ หรือยอดการขาดทุนนั้น ปีนี้คิดเป็นเงินโดยรวมทั้งตลาดอาริยะประมาณ 5 ล้านบาท เป็นยอดที่ไม่นับรวมค่าใช้จ่ายหรือค่าโสหุ้ยอื่นๆอีก เงินจำนวน 5 ล้านบาท นับว่าเป็นจำนวนมากสำหรับชาวอโศก ซึ่งเป็นคนจน แต่มีใจที่จะเสียสละ เหมือนรีดเลือดจากปู ซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม นามธรรม ในการเสียสละ ลดความโลภ ความเห็นแก่ตัว และได้บรรเทาความเดือดร้อนของสังคม ในยุคข้าวยากหมากแพง
แล้วก็ปลาบปลื้มดีใจแฮงเพราะว่าของราคาถูก
ของราคา
แล้วก็ของมีประสิทธิภาพพร้อม
ค่ะ
ของเสียไปใส่นะคือต้นไผ่นี่ก็
เลย
จ้าเสียมก็ได้ผ้าก็ได้สองดวงสามดวงถังก็ได้เอามาบ่ได้พุ่นเขาพ่วมแต่สิหามมานั่นนั่นเศร้ามีแห้งอยู่พุ่น
ค่ะ
<laughs>
ยายบอกว่าได้ทุกอย่างเลยค่ะที่ถูกใจค่ะแล้วก็ของใช้จำเป็นได้ทุกอย่างเลยตอนนี้นักบ่ยาย
นะมัน
ยายบอกว่านัก
นี่มัน
ขาดทุนคือกำไร ในกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นสิ่งที่เราชาวอโศกต้องน้อมนำมาใส่ใจและทำใจของเราให้เป็นจริง เพื่อให้อุดมการณ์ที่ว่าชาวอโศกเพื่อมวลมนุษยชาตินั้นเป็นจริงให้ได้ต่อไป ควรค่าที่นักปฏิบัติธรรมแต่ละคนจะได้หมั่นทำใจให้ยินดีในการให้ การเสียสละลดละกิเลส อุดมการณ์จึงจะเกิดจริงเป็นจริงได้ ทีละน้อยทีละน้อย สะสมเป็นสังคมที่อุดมในการให้ได้อย่างแท้จริง